HomeKitMaker คิดครบจบเรื่องบ้าน สวัสดีครับ วันนี้ทีมงานมาพบกันที่ บางกอกบูเลอวาร์ด พระรามเก้าศรีนครินทร์ มีส่วนไฮไลท์สองส่วนดังนี้ครับ หนึ่ง ส่วนพื้นที่บริเวณรอบตัวบ้าน ฝั่งซ้ายและขวา ทำกำแพงกันดินสไลด์ ปูหญ้าเทียม ก่อขอบสำเร็จ ลงต้นไม้สำหรับจัดสวน สอง ส่วนบริเวณงานพื้นที่โรงรถ ทำโครงสร้างรากฐาน ต่อหม้อคาน ลงเข็มไมโครไพรทำรางล้อใหม่ เทพื้นคอนกรีตสแตมป์ เรามาดูขั้นตอนการทำกันครับ step ที่หนึ่ง ลงเสาเข็มไมโครไพรทีมงานทำการ mark ตำแหน่ง จุดที่จะลงเสาเข็มไมโครไพรและทำการสกัดพื้นออก เฉพาะจุดที่ลง โดยใช้เครื่องจักรในการตอกเสาลง เชื่อมเหล็กเพลท เฉลี่ย สิบแปดถึงยี่สิบเอ็ด เมตรต่อจุด step ที่สอง ลงเข็มหกเหลี่ยม ทีมงานได้ขุดเปิดระยะรอบๆตัวบ้าน และ mark จุดเพื่อลงเข็มหกเหลี่ยมลึก สอง เมตร ทุกระยะห่าง หนึ่ง เมตร รอบตัวบ้าน เพื่อทำงานกันดินสไลด์รอบบ้านครับ ลงเข็มหกเหลี่ยม ตามแนวรางล้อ และลงเข็มหกเหลี่ยมลึก หก เมตร ห้า ตันต่อจุด เพื่อทำฐานแท้ง พร้อมปูพรม เพื่อทำซักล้าง step ที่สาม clearing หน้างาน เตรียมพื้นที่ หลังจากที่ลงเข็มเสร็จแล้ว ทีมงานทำการ clearing พื้นที่ และขนเศษวัสดุออกนอกพื้นที่ สกัดพื้นผิวเดิมออก ตัดต้นไม้เพื่อเตรียมงาน นำวัสดุเข้ามาในขั้นตอนถัดไปครับ step ที่สี่ งานโครงสร้างรากฐาน ต่อหม้อคาน และรางล้อ หลังจากที่ clearing และลงเข็มไมโครไพรเสร็จ ทีมงานได้ทำการวางระบบโครงสร้างรากฐาน ต่อหม้อคาน เทพื้น สกัดพื้นเดิมออกให้หมด และขนทิ้ง หล่อฐานฐานต่อหม้อ วางแนวคาน ก่อขอบเทลีน ผูกเหล็กให้ได้ระยะและระดับ และทำการเทปูนงานโครงสร้าง โดยใช้รถจากแพลนปูน ทั้งโครงสร้างและวางระดับรางล้อ สเต็ปที่ ห้า งานระบบประปาและกำแพงกันดินสไลด์ เนื่องจากปัญหาดินทรุดทำให้ระบบประปาชำรุดทั้งหลัง ทีมงานได้เริ่มจากระบบประปาข้างใต้บ้าน และเดินระบบประปาใหม่ภายนอกทั้งหลังครับ บริเวณทำกันดินสไลด์ ทีมงานเริ่มทยอยเทปูนกำแพงโดยรอบ เพื่อป้องกันไม่ให้ดินไหลเข้าใต้บ้าน โดยเลือกใช้ปูนผสมเสร็จจากแพลนปูน สองร้อยสี่สิบ เค เอส ซี เพื่อความแข็งแรงระยะยาวครับ สเต็ปที่ หก ปรับระดับพื้นที่โดยรอบ ทำการลงทรายปรับระดับให้ได้ความสูงที่ต้องการ ปรับระดับพื้นที่รอบบ้าน โดยใช้เครื่องบดอัดสองรอบ จนได้ระดับและความแน่นของพื้นที่ และก่อขอบสำเร็จ ใช้ลีนรองด้านล่าง เพื่อใช้สำหรับการลงต้นไม้ บริเวณพื้นที่ที่กำหนดครับ สเต็ปที่ เจ็ด ทาสีรอบบ้านและรั้ว ตั้งนั่งร้านทาสีใหม่ โดยทำจากด้านบนลงล่าง ทีมงานจะทำการสกัดผิวผนังให้เรียบเนียน ลดรอยแตกร้าวลายงา รูพรุนตามด รูพรุนฟอง โดยใช้ปูน skim coat ซึ่งเป็นปูนซีเมนต์ปอร์ตแลนด์ผสมสารชนิดพิเศษ หลังจากสีรองพื้นแห้งสนิท จึงได้เริ่มทำการทาสีผนังภายนอก โดยเราเลือกใช้สีโฟร์ซีซั่นเกรด สิบห้า ปี แบบกึ่งเงาทยอยไล่ทาสีจากด้านบนลงมาด้านล่าง เก็บรายละเอียดให้เรียบร้อย ค่อยๆไล่เก็บงานและทำความสะอาดครับ สเต็ปที่ แปด เทพื้นคอนกรีตสแตมป์ ในขั้นตอนนี้ก่อนเทพื้นคอนกรีต ทีมงานจะทำการลงตะแกรงเหล็กไวเมตร จากนั้นจึงทำการเทพื้นคอนกรีต เนื่องจากไซต์นี้มีพื้นที่เทรอบบ้าน เราจึงต้องทำการเทจากด้านหลังไล่ออกมาทางด้านหน้าครับ เพื่อไม่ให้ทีมงานย่ำเข้าไปอีกรอบ จากนั้นจึงได้ทำการโปรยผงสีสีลงไปในเนื้อพื้นผิว และปั๊มลายลงไปตัดจอยให้เรียบร้อยตามแนวมุมอาคาร ล้างพื้นผิวและทำการลงน้ำยาเคลือบให้เกิดความเงางามแต่ไม่ลื่น พยายามกลิ้งน้ำยาให้ครบทุกจุดครับ สเต็ปที่ เก้า ปูหญ้าเทียมและจัดสวน ทีมงานสั่งต้นไม้เข้าไซต์งาน จะเริ่มทยอยลงต้นไม้พุ่มริมรั้วและลงดินปลูก ลงในบริเวณที่ก่อขอบสำเร็จไว้ ทีมงานจะทำการปลูกหญ้าเทียม โดยเริ่มต้นจากตรงกลาง และทยอยเก็บขอบมุม ตามพื้นที่โดยรอบครับ หลังนี้เป็นอีกหลังที่ทีมงาน HomeKitMaker ภูมิใจที่ได้ทำ ทั้งงานออกแบบและรับเหมา โดยคำนึงถึงการใช้งานของลูกค้า เราได้ออกแบบให้ใช้หญ้าเทียม ก่อขอบปลูกต้นไม้ริมรั้ว เพื่อลดภาระในการดูแลระยะยาว และให้พื้นที่เป็นสัดส่วน ใช้งานได้เต็มประสิทธิภาพของพื้นที่ ในส่วนของงานซักล้างด้านหลัง ได้ออกแบบให้เป็นคอนกรีตสแตมป์มีรางน้ำง่ายต่อการดูแลความสะอาด หากท่านมีปัญหาอะไรเกี่ยวกับงานต่อเติมบ้าน ทักมาปรึกษาเบื้องต้นได้ครับ และพบกันใน อี พี ถัดไปครับ กับ HomeKitMaker คิดครบจบเรื่องบ้าน